เพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับช่อง Ayesha Parati นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ประเทศมาเลเซียนะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาดูร้านอาหารนะคะ ที่เขาขายกันตามริมทางนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าที่ประเทศมาเลเซียเนี่ยมีอาหารแล้วก็เขาทำ บรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อันนี้เหมือนข้าวมันไก่บ้านเรานะคะ คนที่นี่นิยมกินเทมเป้นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นเทมเป้ทอดนะคะ ก็จะมีชุดเป็นราคาแบบนี้นะคะ มีปลาตัวนี้ขายอยู่9ริงนะคะ มีปลา มีไก่นะคะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆเหมือน food court นะคะ จะเป็นศูนย์รวมของร้านอาหารนะคะ เขาก็จะมี เมนูหลายๆแบบนะคะ ผสมผสานกันไปนะคะ ก็จะมีเป็นพวกผลไม้ด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานะคะ บ้านเขามีลูกชิ้นลูกใหญ่ด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เทียบกับนิ้วนะคะ ใหญ่มากนะคะ ใหญ่กับกำปั้นมือนะคะ อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะของบ้านเขา เขาก็จะแบ่งเป็นโซนๆนะคะ คล้ายๆกับของบ้านเรา แต่ว่าจะเป็นอาหารของบ้านเขานะคะ ตัวนี้ จะเป็นร้านที่ มีขนมผสมด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ที่นี่เขานิยมจะกินมือกันนะคะเพื่อนๆ
Kecil udah apa?
อันนี้จะเป็นร้านข้าวแกงนะคะ มีข้าวมีน้ำพริกนะคะ บ้านเขานี่มีน้ำพริกเป็นเหมือนน้ำพริกหนุ่มบ้านเราด้วยนะคะ จะออกเขียวๆ แล้วก็มีข้าวแกงนะคะ ต้มจืด ผัดผัก เจอน้องแมวด้วยนะคะ อันนี้เป็นแกงขนุนนะคะ แกงขนุนใส่ไก่ คล้ายๆบ้านเรา แล้วก็จะมีตีนไก่ด้วย อันนี้ เขาจะให้เราตักเองนะคะ ตรงนี้จะเป็นแกงกะทิเหมือน อ๋อเป็นข้อเอ็นอะไรต่างๆ น่าจะเป็นตัว ไม่แน่ใจว่าเป็นของข้อเท้าวัวหรือเปล่านะคะ ก็มีเทมเป้นะคะ ก็มีปลา